สวัสดีค่ะ ชื่อมยุรีปัตตายสังอายุ 50 ปีค่ะ ปวดข้อเข่าซึ่งพบหมอมานานแล้ว หมอบอกว่าเป็นน้ำในข้อเข่าเยอะ ปวดถึงขนาดที่ว่านั่งถ้าเหยียดขาจะงอเข่าไม่ได้ ถ้านั่งในท่าที่งอแล้วจะเหยียดไม่ออก หมอสั่งว่า ไม่ให้เดิน แล้วก็ห้ามเดินขึ้นลงบันได ซึ่งตรงนี้เรามันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เราปวดมากยังไงบางครั้งคนเรามันต้องมีทำทุกอะไรต้องมีเดินมีอะไรบ้างหมอว่าถ้าอยากหาย พยายามไม่ให้เดิน หมอว่าถ้าผ่าเบื้องต้นหมอบอกว่าค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นก็จะประมาณ 500,000 บาท หมอก็จัดยาให้มาทาน1 เดือน เพราะว่าขอหมอว่าขอเวลาหาเงินหน่อย ยังไม่พร้อมที่จะผ่าณตอนนั้น แต่จริงๆมันมีหลายอย่างมากในตัวเรา ซึ่งทั้งงานทั้งอะไรใครจะทำใครจะดูแล เพราะเราทำธุรกิจส่วนตัว เอาลองดูก็ได้พี่หนูไม่มีอะไรจะต้องเสียแล้ว เพราะยังไงถ้ามันไม่ดีขึ้นหนูก็ต้องผ่าอยู่แล้ว เพราะว่าปรึกษากับหมอมาตลอดอยู่แล้วค่ะ ก็ช่วงที่ดีขึ้นเริ่มดีขึ้นจากการที่เราอยู่บ้านเราตึก3 ชั้นอยู่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดเนี่ยเราก็สังเกตว่าเอ๊ะมันไม่แป๊บ มันไม่แป๊บแล้ว ลองดูแล้วมีลองเดินตอนแรกเราก็เดินช้าๆพยายามจับราวบันไดอะไรเงี้ยค่อยๆเดินลองดูเพราะความกลัวที่เราเคยเจ็บแล้วเราไม่อยากเจ็บอีก แต่พอช่วงหลังๆมาเราเริ่มดีขึ้นเราลองแบบเดินไม่ต้องจับลองเดินแบบเหมือนที่เราเคยเดินแบบกึ่งวิ่งกึ่งเดินอะขึ้นลงบันไดอะ โอเคนะกึ่งวิ่งกึ่งเดินเรายังไม่แป๊บเรายังไม่มีอะไรเลยตามข้อเข่าตามอะไรเงี้ยกลับไปหาหมออีกทีนึง หมอเขาตรวจเขาบอกว่าเริ่มดีขึ้น น้ำที่มันข้างในอะรู้สึกว่ามันลดลงแล้วมันไม่มากเหมือนตอนนั้น แล้วหลังจากนั้นมาลองวิ่งดูลองวิ่งสายพานลองไปที่ร้านฟิตเนสเราเหมือนกันไปออกกำลังกายด้วยอะไรด้วย ก็โอเคค่ะไปวิ่งก็ไม่มีอาการแป๊บๆไม่มีอาการอะไรก็ใช้ได้ตามเป็นแบบปกติทั่วไปเหมือนคนไม่เคยปวดมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ทุกวันนี้ก็ทานกันทั้งครอบครัวแม่อยู่ต่างจังหวัด คือซื้อทานกันแบบคนไหนไม่ทานก็สุดแท้แต่เขากับสุขภาพร่างกายของเราจากการที่หมอจะต้องผ่าต้องอะไรไม่ต้องผ่าแล้วค่ะ ทุกวันนี้เดินขึ้นลงบันไดได้ไปไหนมาไหนได้สบายทำงานได้ตามไม่ต้องเสีย 500,000 ด้วยค่ะ